ประสบการณ์พระในดง หลวงปู่หลอด ปโมทิโต ในวัยชราท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสิริกมลาวาส หรือวัดใหม่เสนานิคม เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในวัยฉกรรจ์ พระเถราจารย์ท่านนี้ ยึดถือธุดงค์เป็นวัตร ตลอดเวลา 9 เดือนของการออกพรรษา เป็นเวลานับ 10 ปี ตลอดเวลาอันยาวนาน ซึ่งหลวงปู่หลอดจาริกสู่ป่าเขาอันเปล่าเปลี่ยว ห่างไกลจากผู้คนพลุกพล่าน และร้อนเร่าด้วยไฟกิเลส ก็เพื่อพารูปกายสังขารนี้ไปสู่ความวิเวก มุ่งหน้าฝึกจิตด้วยการปฏิบัติสมณธรรมอย่างอุกฤษ มุ่งมั่นตัดขาดปวงกิเลสทั้งหลาย ซึ่งเกาะติดจิตวิญญาณข้ามภพข้ามชาติ เหลือที่จะนับมาแล้วให้จงได้ และในห้วงเวลาดังกล่าวนั้น หลวงปู่หลอดได้เผชิญกับประสบการณ์ ซึ่งไม่ผิดกับพลังแห่งสัจธรรม ที่หล่อหลอมดวงจิตให้แข็งแกร่งภายใต้สติอันมั่นคง ดังเช่นการเผชิญกับเสือเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน เสือ เดรัจฉานผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าป่า คือสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวที่สุด อานุภาพน่าพรั่นพรึงสุดขีดของมัน จะปรากฏให้เห็นขณะออกล่าเหยื่อ หรือได้รับบาดเจ็บ หรือจนตรอก เพียงแค่เสียงเสือคำรามสะท้อนสะท้านมาให้ได้ยิน สัตว์ในป่าดิบดงลึกก็แตกตื่นหนีกันกระเจิง ว่ากันว่า ขนาดลิงอยู่บนยอดไม้สูงลิบ เสืออยู่บนพื้นดินโคนต้นไม้ เพียงแค่เสือแผดเสียงคำรามสนั่น ลิงถึงกับมืออ่อนตีนอ่อนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หล่นลิ่วลงมาให้เสือตะปบกินง่ายๆ เสียอย่างนั้นแหละ แม้แต่สัตว์มนุษย์เช่นเราท่านก็เถอะ ต่อให้มีอาวุธปืนทรงอานุภาพสังหารเฉียบขาดในมือ ก็ยังไม่กล้าบังอาจประจันหน้ากับเสือตรงๆ ขนาดเสืออยู่ในกรงยังอดแหยงมันไม่ได้ แต่หลวงปู่หลอดท่านเคยเผชิญกับเสือมาแล้ว และประจันหน้าห่างกันไม่ถึง 2 วาเสียด้วยซ้ำ ครั้งนั้นหลวงปู่หลอดเพิ่งจะออกธุดงค์เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นที่จังหวัดอุดรธานี เดินลัดป่าไปทางอำเภอหนองบัวลำภู ทะลุออกบ้านหนองไพศาล บ้านกกคร้อ กระทั่งมาถึงบ้านผาวัง ฝังตัวเองอยู่บนพื้นที่ของป่า ซึ่งอุดมสมบูรณ์ และชุกชุมด้วยสัตว์ป่า โดยเฉพาะเสือจะปรากฏโฉมให้เห็นเป็นประจำ หลวงปู่หลอดเลือกทำเล Pakklod ในที่อันสงบสงัด แล้วเร่งกระทำความเพียรทั้งวันและกลางคืน ใกล้ๆ กับกลดหลวงปู่ทำทางเดินจงกรมเอาไว้ เพื่อสลับกิริยานั่งภาวนามาเป็นยืนและเดิน คืนนั้นเลยเวลาเที่ยงคืนแล้ว หลวงปู่หลอดเปลี่ยนจากนั่งภาวนาเป็นเดินจงกรม โดยจุดโคมเทียนแขวนไว้ที่ข้างทางเดิน พอสว่างรำไร ขณะที่กำหนดกิริยาก้าวเดิน โดยมีสติรับรู้ทุกเสี้ยวความเคลื่อนไหว พลันนั้น เสียงเสือก็คำรามสนั่นขึ้นมาใกล้ๆ แล้วร่างของเสือใหญ่ลายพาดกลอน ได้เยื้องย่างออกมาจากเงามืดข้างๆ ทางเดินจงกรม ความตื่นตระหนกและหวาดกลัวสุดขีด จู่โจมโถมกระแทกหลวงปู่หลอด ชนิดไม่เคยเจอมาก่อน ความรักตัวกลัวตายไม่รู้มาจากทางไหน อารมณ์พรั่นพรึงของจิตนี้ เล่นงานสติเสียจนย่อยยับป่นปี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาหากตกอยู่ในภาวะที่เสือกำลังจะเข้ามาตะปบ ขบขย้ำเห็นๆ อยู่ห่างไม่ถึง 2 วา ก็คงสติแตกเพราะความกลัวไปแล้ว สำหรับหลวงปู่หลอดผ่านการฝึกจิตควบคุมสติมาพอสมควร จึงเสียศูนย์ไปแค่วูบเดียว วูบหนึ่งที่กลัวจนถึงขีดสุด ความกลัวก็ดับวูบไป เหลืออยู่แต่ตัวสติ จะอยู่หรือตายก็ไม่สำคัญอีกต่อไป จิตวูบเข้าไปยึดเหนี่ยวพระบารมีของพระพุทธเจ้าแนบแน่น คิดอยู่แต่ว่า ถ้ามีกรรมกับเสือตัวนี้มาก่อน ก็ให้มันฆ่ากินเสีย จะได้ชดใช้หนี้เวรกรรมหมดสิ้นกันเสียที แล้วหลวงปู่ก็หลับตาปิดสนิท พุ่งจิตไปที่คำภาวนาพุทโธ กำหนดลมหายใจเข้าออกตามแนวทางอานาปานสติ จิตก็ดิ่งสู่ความสงบอย่างรวดเร็ว ไม่รับรู้ว่ามีเสืออยู่หรือไม่ ไม่มีความเป็นความตายหลงเหลืออยู่แต่อย่างใด จิตสงบเงียบอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน กระทั่งใกล้เวลาเกือบฟ้าสาง จิตจึงค่อยคลายออกจากสมาธิ ลืมตาขึ้นดูก็ปรากฏว่าเสือหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเสือมันหายไปทางไหน และไปเมื่อไหร่ หลวงปู่ก็ได้เกิดธรรมปิติอย่างล้นพ้น รู้แล้วว่าอานุภาพแห่งสมณธรรมทรงพลังสุดจะประมาณได้ รู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นเช่นไร และก็รู้แล้วว่าวิถีทางที่จะปฏิบัติสืบต่อไปเบื้องหน้านั้น ควรกระทำอย่างไร หลายพรรษาผ่านไป กระทั่งถึงการออกพรรษาหนึ่ง หลวงปู่หลอดได้จาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่บัวพา ปัญญาภาโส แห่งวัดพระสถิต อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เพียงสองรูป โดยมุ่งหน้าไปทางบ้านนาสีนวล ผ่านบ้านห้วยหีบ บ้านนาตางอย บ้านจันเพ็ญ จากนั้นก็ถึงบ้านควนปุ่น บ้านควนปุ่นแห่งนี้อยู่ติดเชิงเขา ภูมิประเทศเป็นป่าดงกันดาร ชาวบ้านทำไร่ทำนาหาเลี้ยงชีวิตไปตามประสา เมื่อหลวงปู่หลอด หลวงปู่บัวพา มาถึงเชิงเขาบ้านควนปุ่น จึงได้ Pakklod อยู่ห่างจากหมู่บ้านตามสมควร ด้วยเห็นเป็นสถานที่ร่มรื่น สงบสงัด เย็นกายเย็นใจ และเหมาะสมที่จะกระทำความเพียรสักระยะหนึ่ง ชาวบ้านควนปุ่นเห็นพระธุดงค์กรรมฐานมา Pakklod บำเพ็ญธรรม ก็พากันมากราบไหว้หลายคน ในจำนวนนี้มีหญิงวัยกลางคน ชื่อคำต้นรวมอยู่ด้วย แม่คำต้น
เล่าถวายพระธุดงค์กรรมฐาน
แม่คำต้นแนะนำตัวเองว่าเป็นคนทรงผีประจำหมู่บ้าน เวลาชาวบ้านมีเรื่องราวเดือดร้อนอะไร หรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมาหาแม่คำต้น ให้แม่คำต้นเข้าทรงผี แล้วผีที่สิงร่างจะให้คำแนะนำต่างๆ ให้กลับไปปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องการมีการจัดหาเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆ มาบูชาผีให้ผีได้เสพทุกครั้งไป แม่คำต้นเล่าถวายพระธุดงค์กรรมฐานต่อไปว่า คนทรงผีนี้ลำบากทรมานเหลือเกิน จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะกลัวจะผิดผี เวลาทำผิดผีคราวใด ผีก็จะเข้าสิงจนหมดสติไม่รู้สึกตัว ผีต้องการให้ทำอะไรก็ต้องทำตามที่ผีบัญชาทุกอย่าง ไม่มีความสุขสบายเช่นคนธรรมดาทั่วไปแม้แต่น้อย เพราะผีที่เข้าสิงไม่ได้มีตัวเดียว หากมีผีหลายตัวคอยรบกวนไม่ได้หยุด แม่คำต้นถามหลวงปู่หลอด และหลวงปู่บัวพาว่า ท่านทั้งสอง พอจะช่วยเหลืออย่าให้ผีเข้าสิงได้หรือไม่ อยากให้ไล่ผีออกไปจากร่าง ไม่ต้องการให้ผีมากระทำเช่นที่ผ่านมาอีก หลวงปู่หลอดจึงถามว่า
โยม โยมคำต้นเอ้ย คิดยังไงถึงไม่อยากจะเป็นคนทรงต่อไปอีกล่ะ หืม
แม่คำต้นบอกว่า เกิดจากข้าน้อยฝันประหลาดเหลือหลาย คือในคืนหนึ่งกำลังหลับสนิท ฝันว่าข้าน้อยอยู่ในห้องหนึ่ง มีประตูสองบานอยู่คนละฟาก ประตูหนึ่งมีชายชราสูงใหญ่ดำมืดไปทั้งตัวยืนอยู่ อีกประตูหนึ่งมีพระแก่ชรารูปหนึ่งยืนอยู่ ชายสูงใหญ่ตัวดำมืดบอกให้หนูตามเข้าไป พระผู้เฒ่าก็บอกให้ตามท่านไปเช่นกัน ในฝันนั้นข้าน้อยก็เกิดความลังเล ไม่รู้ว่าควรจะไปกับใครดี ในที่สุดก็เชื่อว่า พระต้องดีกว่าผีแน่ จึงตัดสินใจไปกับพระ จากนั้นก็ได้ตกใจตื่น แม่คำต้นเชื่อมั่นว่า ความฝันต้องเป็นความจริงแน่ๆ เพราะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เอง พอล่วงเข้าตอนบ่าย พระธุดงค์คือหลวงปู่หลอดกับหลวงปู่บัวพา ก็มาถึงหมู่บ้าน แม่คำต้นได้ขอให้หลวงปู่หลอดเมตตาช่วยเหลือด้วยเถิด หลวงปู่หลอดได้ปรึกษากับหลวงปู่บัวพาว่า พอจะช่วยโยมคำต้นได้หรือไม่ เพราะหลวงปู่บัวพานั้นท่านเก่งทางพุทธาคมไสยเวท มีความชำนาญในการสงเคราะห์ญาติโยมที่ถูกผีเข้า หรือถูกกระทำทางคุณไสย หลวงปู่บัวพาบอกว่า ถ้ามีหลวงปู่หลอดช่วยอีกแรง ก็คงสงเคราะห์ให้ได้ แม้วิญญาณจะกล้าแข็งสักเพียงใด ก็คงไม่อาจต้านทานกระแสจิตของสมณะถึงสองรูปได้แน่นอน ดังนั้นหลวงปู่หลอดจึงบอกให้แม่คำต้นมาทำพิธีในวันรุ่งขึ้น และกำชับให้พาลูกหลานมาด้วยหลายคน เพราะเวลาวิญญาณที่สิงร่างอาละวาด จะมีกำลังแรงเกินกว่าคนธรรมดาหลายเท่า ชาวบ้านนอกชนบททางภาคอีสานสมัยก่อน มีความเชื่อและนับถือผีกันแทบทุกบ้าน เวลาใดที่เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย หรือทำไร่ทำนาไม่ได้ผลอุดมสมบูรณ์ ก็มักคิดว่าเกิดจากการดลบันดาลของภูตผี หรืออาจจะทำให้ผีขุ่นเคืองไม่พอใจ ดังนั้นจึงมีการบูชาผีด้วยเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆ ทั้งๆ ที่ผีไม่ได้กระทำกลั่นแกล้งแต่อย่างใด หากเป็นเพราะเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยไข้ป่า หรือไข้มาลาเรียถึงขั้นขึ้นสมอง จึงมีอาการเพ้อคลั่งไปต่างๆ นานา ส่วนที่ว่าถูกผีกระทำ หรือมีเหตุการณ์ผิดปกติ
อันเนื่องจากอำนาจผีปีศาจนั้นเกิดขึ้นจริงๆ ก็มี
ในกรณีเช่นนี้ขออธิบายแต่เพียงย่อๆ ว่า ผีหรือวิญญาณของผู้ตายนั้นไม่มีรูป สัมผัสไม่ได้ การติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับผี กระทำได้ด้วยจิตทางเดียว ถ้าจิตของคนไม่เปิดรับ คือไม่ยอมรับอำนาจกระแสจิต วิญญาณของผีก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับกระแสจิตคนได้ การติดต่อรู้เห็นซึ่งกันและกันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่คนบ้านนอกอยู่ห่างไกลความเจริญ มีความเชื่อว่าผีมีจริงๆ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยิ่งประกอบกับบรรพบุรุษนับถือผี ได้รับรู้รับเห็นพิธีกรรม
เซ่นสรวงสังเวยบูชาผีเข้าไปอีก
จิตของบุคคลเหล่านั้นเท่ากับเปิดประตูรับกระแสจิตวิญญาณ โดยไม่เคลือบแคลงสงสัย ดังนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับผี จึงเกิดขึ้นได้ง่าย ดังเช่นรายแม่คำต้นนี้ หลวงปู่หลอดพิจารณาแล้วเห็นว่า ตกอยู่ใต้อำนาจจิตวิญญาณจริงๆ ท่านกับหลวงปู่บัวพา จึงตกลงรับปากช่วยสงเคราะห์ให้ตามกำลัง เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ทั้งสองได้ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านควนปุน กลับมาที่กลดก็กระทำภัตกิจเป็นที่เรียบร้อย กระทั่งสายพอสมควร แม่คำต้นและลูกหลาน ตลอดจนชาวบ้าน ซึ่งรู้ว่าแม่คำต้นจะเลิกเป็นคนทรงผีเด็ดขาด ก็รวมกลุ่มกันมาที่กลดของหลวงปู่ หลวงปู่ได้ถามย้ำแม่คำต้นว่า
โยมตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดแล้วหรือ
แม่คำต้นก็ยืนยันเป็นมั่นคงว่า จะไม่ยอมเป็นทาสผีอีกต่อไป หลวงปู่บัวพาจึงได้ทำน้ำพระพุทธมนต์ในบาตร และให้แม่คำต้นรับไตรสรณคมน์ ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นก็บอกให้แม่คำต้นสงบจิต ตั้งใจ ตั้งจิตรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์เอาไว้ให้แน่วแน่ แล้วหลวงปู่บัวพาก็กล่าวนำไหว้พระ เริ่มต้นที่อิติปิโสภควา ระหว่างนั้น หลวงปู่หลอดก็รวมจิตลงสู่สมาธิ แผ่กระแสกุศลเมตตาเป็นพลังช่วยหลวงปู่บัวพาอีกทางหนึ่ง เมื่อแม่คำต้นสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว ก็นั่งพนมมือหลับตา พยายามทำจิตน้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัย ขณะที่หลวงปู่บัวพาสวดพุทธาคมทำน้ำพระพุทธมนต์ไล่ผี ตอนแรกๆ แม่คำต้นก็นั่งนิ่งเฉยเป็นปกติ พอเวลาผ่านไปได้ครู่หนึ่งก็เกิดอาการกระสับกระส่าย ร่างกายสั่นเทิ้มไม่ได้หยุด พร้อมกับส่งเสียงครางเครือในลำคอตลอดเวลา พอดีกับหลวงปู่บัวพาทำน้ำพระพุทธมนต์เสร็จสิ้น ท่านจึงใช้กำหญ้าคาจุ่มน้ำพระพุทธมนต์พรมไปที่แม่คำต้น ทันทีที่หยาดน้ำพระพุทธมนต์กระทบร่างแม่คำต้น หญิงวัยกลางคนก็กรีดร้องสุดเสียง ทะลึ่งพรวดสุดตัว ประหนึ่งน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำร้อนเดือดพล่าน ญาติพี่น้อง 4-5 คน ซึ่งคอยประจำที่อยู่แล้ว ต่างถลันเข้าไปช่วยกันจับยึดตัวไว้ ก่อนจะดิ้นรนเกลือกกลิ้งไปกับพื้น แม่คำต้นไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่อ้วนล่ำแต่อย่างไร ออกจะเป็นหญิงร่างเล็ก และผอมบางเสียด้วยซ้ำ แต่เวลานั้นไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ญาติพี่น้องซึ่งช่วยกันจับยึดเป็นชายฉกรรจ์ก็หลายคน ส่วนที่เป็นหญิงจัดว่าร่างใหญ่แข็งแรงเอาการทีเดียว กระนั้นแต่ละคนก็ต้องออกแรงจับ กดกันจนเหงื่อหยดโซมหน้า หลวงปู่บัวพาท่านสาธยายมนต์ไม่หยุด พร้อมกับพรมน้ำพระพุทธมนต์เข้าใส่อย่างต่อเนื่อง แม่คำต้นพยายามดิ้นสะบัดให้หลุดจากคนหลายคนที่จับยึดเอาไว้แน่นจนตัวแอ่น เบิ่งนัยน์ตาขุ่นขวางแทบถลนออกนอกเบ้า หน้าตาบิดเบี้ยวถมึงทึง เหมือนไม่ใช่แม่คำต้นคนเดิม คำรามเสียงแหบห้าวอย่างกราดเกรี้ยวว่า เอาน้ำร้อนมารดกูทำไม กูร้อน ปวดแสบปวดร้อนทนไม่ไหวแล้ว หยุดสาดน้ำร้อนใส่กูเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หลวงปู่บัวพาและหลวงปู่หลอดไม่ได้โต้ตอบแต่อย่างใด หลวงปู่บัวพายิ่งพรมน้ำพระพุทธมนต์หนักมือขึ้นกว่าเดิม แม่คำต้นก็อาละวาดด้วยกริยาโกรธแค้นสุดขีด ปากก็ตะโกนโวยวายไม่ยอมหยุด หลวงปู่บัวพาบอกให้ผีที่แอบสิงอยู่ในร่างแม่คำต้นออกไปเสีย แต่ผีก็ยังดื้อดึงสุดฤทธิ์ ทั้งๆที่ท่าทางของมันกำลังได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส คราวนี้หลวงปู่บัวพาไม่พรมน้ำพระพุทธมนต์แล้ว หากยกบาตรขึ้นเทน้ำพระพุทธมนต์ รดลงไปที่กลางกระหม่อมแม่คำต้นตรงๆ หญิงกลางคนซึ่งเป็นร่างทรงของผี ทะลึ่งพรวดสุดตัว ในตาเหลือกค้าง เห็นแต่ตาขาว หวีดร้องโหยหวนหน้าขนพองสยองเกล้า โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ข้ายอมแล้ว จะออกไปแล้ว อย่าทำข้า สิ้นคำร้องร่ำไม่เป็นสัม ตัวแม่คำต้นก็อ่อนยวบฟุบหมอบคาที่ หลวงปู่บัวพารดน้ำพระพุทธมนต์ที่เหลือในบาตรลงไปบนศีรษะจนหมด คราวนี้แม่คำต้นไม่มีปฏิกิริยาอะไร คงฟุบหมอบหายใจระรวยแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น แสดงว่าวิญญาณผีที่แอบแฝงสิงร่างอยู่เตลิดเปิดเปิงหนีหายไปหมดแล้ว พักใหญ่ๆ แม่คำต้นจึงได้ฟื้นคืนสติ เงยหน้าขึ้นมาด้วยท่าทางมึนงงเต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนบ้าง ขณะที่วิญญาณผีร้ายเข้าสิง ญาติพี่น้องต้องเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง กระทั่งผีออกไปจากร่าง แม่คำต้นก็ปิติดีใจนัก ที่หลุดพ้นจากอำนาจผีเสียที หลังจากเป็นทุกข์ทรมานมานาน หลวงปู่บัวพากับองค์หลวงปู่หลอด ได้ผูกข้อมือแม่คำต้นด้วยสายสิญจน์ และทำมงคลคล้องคอให้อีก เพื่อป้องกันไม่ให้ผีแอบแฝงเข้ามาสิงอีก นับแต่นั้น แม่คำต้นร่างทรงผีก็ไม่ปรากฏมีผีเข้ามาทรงอีก ทว่าหลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพา ก็ต้องอยู่ที่บ้านควนปุ่นต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพราะผีซึ่งเข้าสิงแม่คำต้น ได้กลับไปรังควานชาวบ้านคนอื่นๆ เป็นภาระให้หลวงปู่ทั้งสองต้องทำพิธีไล่ออกอีกหลายรอบ หลวงปู่หลอดจึงได้ให้ชาวบ้านควนปุ่น มารับไตรสรณคมน์ ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะทุกคน แล้วสอนให้สวดมนต์ไหว้พระและปฏิบัติภาวนา พร้อมกันนั้นยังสอนให้ทุกคนรับศีลห้าอย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ในที่สุดชาวบ้านควนปุ่นก็ไม่มีภูตผีวิญญาณร้ายใดๆ มาแสดงฤทธิ์ข่มเหงรังแกอีกเลย